สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูค่ะในช่วงของเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้ ที่ลัคนาของท่านนั้นมีดวงดาวหลายๆดวงทับที่ลัคนาก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีนะคะภารกิจมีหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความผูกพันเกี่ยวกับการงานหรือแม้แต่นะคะเกี่ยวกับโชคลาภนะคะมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของท่านมากมายเลยมีหลายอย่างที่จะต้องจัดการนะคะ เราก็มาดูในเรื่องของการเงินเลยนะคะชาวลัคนาราศีธนูนะคะมีดาวการเงินคือดาวพระเสาร์และดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะตั้งแต่ปลายปี หกสาม หกสี่ หกห้าและจนถึงต้นปีหกสิบหกแล้วนะคะแต่ดาวดวงนี้เขามีเกณฑ์การโคจรช้ามากเพราะฉะนั้นการเงินของท่านถึงแม้จะมั่นคงอย่างไรก็จะเข้ามาในลักษณะแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าการเงินดีค่ะเพราะว่าดาวดวงนี้ก็เดินไปตามปกติของเขาแล้วนะคะ ในเมื่อการเงินดีนะคะการงานก็ย่อมดีไปด้วยจะเห็นได้ว่าช่วงนี้ท่านขมักเขม้นในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีเลยดาวการงานนะคะมาทับที่ลัคนาของท่านและก็อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ก็หมายถึงว่าผลประโยชน์ของท่านนั้นงานคือเงินเงินคืองานค่ะ เมื่อใดนะคะมีงานที่นั่นก็มีผลประโยชน์และรายได้เข้ามานั่นเองนะคะถือว่าช่วงนี้ดีมากๆค่ะ เงินดีงานดีความรักก็ย่อมดีนะคะจะเห็นได้ว่าดาวที่เกี่ยวกับความรักและความผูกพันกับดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะการงานของเขาก็ดีบางท่านก็อาจจะทำงานร่วมกันหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนกันก็มีเกณฑ์นะคะที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปในทางที่ดีไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะส่วนถ้าท่านใดถ้าทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีเกณฑ์นะคะจะได้ผลประโยชน์อาจจะได้เงินโบนัสเงินประจำตำแหน่งหรือเงินพิเศษอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับธุรกิจการงานหรืออาจจะเกี่ยวกับบริษัทของท่านนั่นเองนะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะในปีใหม่นี้เจอแต่สิ่งดีๆและก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีธนูมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ